อยู่ดีๆก็เงินหายไปทีละ38 บาท38 บาทธนาคารก็บอกว่าไม่เกี่ยวกับระบบของธนาคารธนาคารไม่โดนแฮ็กการจะอ้างว่าตัวเองได้เตือนแล้วอะไรแล้วไม่ได้ หากมีความเสียหายอะไรต่างๆเกิดขึ้นมาเนี่ยธนาคารต้องรับผิดชอบ จะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ นี่ก็จะมีข่าวเกี่ยวกับเรื่อง นะ ธนาคารนะครับ ปรากฏว่าใครใช้แอปธนาคารเนี่ยก็ต้องเสียคนละ38 บาท38 บาท นะครับ นะมีแอปธนาคารแล้วก็เสร็จแล้วก็ปรากฏลูกค้าไปใช้บริการออนไลน์ปรากฏว่าอยู่ดีๆก็เงินหายไปทีละ38 บาท38 บาทธนาคารก็บอกว่าไม่เกี่ยวกับระบบของธนาคาร ธนาคารไม่โดนแฮ็ก ธนาคารไม่ต้องรับผิดชอบ ผมอยากจะเอาคำพิพากษานะครับที่เป็นประโยชน์กับประชาชนนะครับใครที่โดนมิจฉาชีพ นะ ถอนเงินออกจากบัญชีนะฮะจำไว้เลยนะ ใครที่โดนมิจฉาชีพถอนเงินออกมาจากบัญชีนะครับ มีคำพิพากษาที่เป็นประโยชน์นะครับผมอยากจะพูดทุกวันนะครับคำพิพากษาฎีกาที่ 6233/2564 6233/2564 นะครับศาลฎีกาบอกธนาคารนะครับมีการให้บริการรับฝากเงินโอนเงินทางออนไลน์ นะครับนะดังนั้นธนาคารเนี่ยจึงต้องมีมาตรการป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นจากการทำธุรกรรมทางการเงิน นะครับธนาคารมีหน้าที่ต้องมีมาตรการป้องกันความเสียหายนะ อันเกิดจากการทำธุรกรรมทางการเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อมิให้ลูกค้าที่มาใช้บริการถูกมิจฉาชีพหลอกลวง นะครับอันนี้เป็นหน้าที่ของธนาคาร ธนาคารจะอ้างว่าตัวเองได้เตือนแล้วอะไรแล้วไม่ได้ หากมีความเสียหายอะไรต่างๆเกิดขึ้นมาเนี่ยธนาคารต้องรับผิดชอบ จะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ นะจะต้องมีระบบที่มัน ป้องกัน มิจฉาชีพได้อย่างเพียงพอ ดังนั้นเมื่อมีความเสียหายเกิดขึ้นธนาคารต้องมีส่วนรับผิดชอบ นะที่ผ่านมาเนี่ยศาลฎีกาพิพากษาให้ธนาคารรับผิดประมาณครึ่งหนึ่ง ในคดีเนี่ยคำพิพากษาฎีกาที่ 6233/64 เนี่ย เงินเนี่ยหายออกไปจากบัญชีลูกค้า 1,099,999 บาท ศาลมีคำพิพากษาให้ธนาคารรับผิด 550,000 บาทถ้วน นะฮะคำพิพากษาศาลฎีกา นะเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนที่ฟังพี่เดย์อยู่นะครับช่วยกันแชร์กันไปนะครับใครโดนมิจฉาชีพหลอกเงินนะครับท่านสามารถฟ้องธนาคารได้ ธนาคารต้องรับผิดประมาณครึ่งหนึ่ง แนวคำตัดสินของศาลฎีกาแชร์นะครับ ตัดคลิปพี่เดย์แล้วก็แชร์กันไปเลยครับ นะแล้วใครไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงก็โทรศัพท์มาถามทีมงานพี่เดได้ยินดีแลกเปลี่ยนประสบการณ์หลังจากนั้นท่านก็ไปหาทนายว่าความเอง นะโทรศัพท์มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับพี่เดพี่เดก็เนี่ยมีคำพิพากษาให้ดู นะครับนะเดี๋ยวก็จะอาจจะไปขึ้นเว็บไซต์อะไรต่างๆนะ Facebook ให้ นะครับเพราะนั้นใครนะครับที่โดนมิจฉาชีพเอาเงินไปอะไรต่างๆเนี่ย ท่านฟ้องธนาคารได้ นะแนวคำพิพากษาฎีกาเนี่ยก็คือต้องรับผิดกึ่งหนึ่งนะฮะคำพิพากษาฎีกาที่ 6233/2564 นะครับนะก็นะสอบถามมาได้นะครับช่วยกันกระจายข่าวไป นะเป็นบริการสังคมนะครับทุกวันนี้ก็หน่วยงานของรัฐไม่ว่าจะเป็นกสทช.กระทรวง DE สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ไม่มีปัญญาในการที่จะป้องกันอาชญากรรมทางไซเบอร์ได้ตำรวจไซเบอร์ก็มี สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มีกระทรวง DE ก็มีกสทช.ก็มีหน่วยงานเยอะแยะมากมายแต่ไม่มีปัญญาที่จะป้องกันอาชญากรรมทางไซเบอร์ได้ นะมิจฉาชีพทางไซเบอร์ก็เยอะพนันออนไลน์ก็เต็มบ้านเต็มเมืองฝากตำรวจไซเบอร์ด้วย นะ เต็มไปหมดทั้งพนันออนไลน์ทั้งมิจฉาชีพออนไลน์นะครับตำรวจไซเบอร์ยังทำอะไรไม่ได้เลย สำนักงานตำรวจแห่งชาติทำอะไรไม่ได้ นะกระทรวงดีก็ทำอะไรไม่ได้กสทช.ยังทำอะไรไม่ได้เข้าใจว่าพวกท่านกำลังแก้ปัญหาอยู่แต่ว่าท่านแก้ปัญหาช้าและก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ นะโจรผู้ร้ายแม่งก็เต็มบ้านเต็มเมืองนะครับพี่น้องครับ นะ นะครับ นะครับนะเข้าใจนะครับอันนี้ผมก็เอาคำพิพากษามาให้นะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนเนี่ยก็เอาไปใช้ประโยชน์นะครับช่วยกันแชร์ไปพี่เดย์ก็มาให้ความรู้กันทุกวันครับ นะครับ นะเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาเจอแต่พนันออนไลน์แต่ตำรวจไซเบอร์ประเทศไทยไม่รู้เรื่องเลยไม่เห็นไปจับกุมอะไรเลยครับนี่พี่น้องประชาชนก็บอกนะ ไม่ทำหอกทำดาบอะไรเลยนะตำรวจไซเบอร์นะ นะครับ เข้าใจนะครับ อันนี้ก็ให้ความรู้กับประชาชนนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะครับนะใครมีปัญหาโทรมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ บางคนบอกแจ้งตำรวจแล้วก็ช่วยอะไรไม่ได้ นะ คือสงสารตำรวจนะครับพนักงานสอบสวนเนี่ยเขาก็ทำได้แค่ระดับหนึ่งนะอย่าไปด่าเขาเลยนะพนักงานสอบสวนไม่มีใครอยากจะเป็นหรอกคือเป็นแล้วก็แม่งไม่มีความก้าวหน้า พนักงานสอบสวนสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยเป็นอาชีพที่มันแบบไม่มีใครอยากทำถ้าเลือกได้ไม่มีใครอยากเป็นหรอกพนักงานสอบสวน ไม่มีความเจริญก้าวหน้า นะ แล้วก็มีแต่ปัญหาอนาคตก็ไม่มี นะมีชื่อเป็นพนักงานสอบสวนแต่ตัวก็ไปช่วยงานอย่างอื่นเพราะอะไรเพราะบางคนมีเส้นมีนายแม่ก็ไม่อยากทำเพราะฉะนั้นพนักงานสอบสวนในงานล้น นะครับ นะเข้าใจนะ อันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนเพื่อทราบ นะครับนี่ก็คือปัญหานะครับ ไม่รู้จะพูดยังไงนะฮะ นะครับมีอะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจนะฮะ นี่นะครับก็เป็นเรื่องราวต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นนะครับเรื่องไอ้โจรทางไซเบอร์มิจฉาชีพเนี่ย นะไปโทษตำรวจอย่างเดียวไม่ได้เนี่ยอันนี้นะครับต้องโทษรัฐบาลไทย มีกระทรวงดีมีกสทช.คนเหล่านี้มีอำนาจในการป้องกันอาชญากรรมทางไซเบอร์แต่ไม่ทำตำรวจนี่ปลายทางแล้วอย่าไปด่าเลย นะเพราะว่าปลายทางแล้วทำอะไรไม่ได้ มันต้องเริ่มต้นตั้งแต่กสทช.กระทรวงดีเนี่ยคุณต้อง ทำงานทำการบ้างไม่ใช่นั่งเป่าสากอยู่ นะครับ